เม้าซุ่มค่ะพี่้าวบันแห่งไรต์รักการในวันที่แปดหนุนฮันฮาปีคริสต์สองเหง่อสาวสามค่ะเมื่อได้ทบเอฟซีผู้บันแห่งแจ้งข้องรายการเสียนไปในอันไลน์เฟซบุ๊กย่อก่อยูทูบด้วยและบันแห่งไรสองตงังพี่้าวค่ะเมื่อได้เข้ามาอุกันเสียงกั็ไปรงองจุมยิบกองวันให้ ลักงอยเสิดยดยื้อของเสียวขึ้นถึงใดผายของวันจริ้งมือว่าไหวเาสียสิงกองเตียบสี่งหมักหลังบังกันตีนันนมองโลกเขียววันให้จุ่มปองจูปองเจ้เขาเอาวีดีโอเสิยลเปรียโพสต์ต่างในวันไลน์ลาดว่าซิมไลกอง อาสีของเสียวขิ้นถึงใดป่อเขาขามาตัวก็ติเลาว่าเป็นลูกซองหมากมันหลายๆลาหมากเจ้าในเมียวเปือนเอาไว้ยื้ซัดปะพานกวางเจ้าไหนอออีดีเสียนป้ายลอยจัางเมืองยายยังยามสื่อเถียงรู้ก่อนหนึ่งลูกแน5่ห้าสิบาทเงินไทยกา,านาันกุยเปือนเอาไว้ยื้ อันเบนพ่านหา้าหมูหา้าเจี๊ยไรไว้ปีอนอตางหลายวิยการเขาอะไรก่อนนั่นมีอยู่ดีเจ็ดยตเป็ดลูกตีเขาข่าหันในวิดีโอปีออก็ดีหันก็นนั้นปีอัางหลเอามะกันไรเสียดต่างนี้ลาดมามายืออาสิเยาเวก็หกบชิมไหลวิการพวกเขาขาดด้วยเนี่ยก็เป็นลูกซอง อันนั้นก็ปืนเบอ้ออันเป็นมะผุกรรมเนี่ยอันหันเตตอยก่อเตียกเรียนไอ้เขาเอาป้ายคออันอาซีเขาเอําเอา,าป่ะพี่น้องข้าก็ได้หันว่านให้ออกมา,ปานเปลี่ยนอีกกันก็ได้เป็นตับจุ้ม759ตับกอง376อะไรบอกนกเขียวเขามา,ปานเปลี่ยนนี่ เจองั้นเหม ok ือนเอาเขาขาหันยิ่ยาวกูก็เลยเลตุ้ยกันเยอะเสียนใบมือเงิบพี่น้องเขาขาสีดาก็กุยกัดพีผุยนี้เสียงเทียงกั้หนึ่ง่าส่วนที่รับไคือผมก็ไม่ได้อัดคลิปมากลัดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเห็นประเด็นก็ดี่มาผุยนีวิดอขาปวดหล่อนตัวหนึ่ง่ามองนกเขียววันให เขาเอาอันไรสิไดมายจมยาวิคร <Right. S 2> ับลาเยอะๆที fire, okay. ่ีวกคนเพายเครับมืออนึลกันชีกนึเนียยำเนี่ยหนงหลกหนึ่งชวกนงเนี่ยหนึ่หลักนึ่งชีกน่ลัก เออตัวตายได้ห yup. มดเลยป้อมตายไดีเหือเลเงือเตะปีนเอาได้ไรเว้าผูกคออะไรอินมันท yeah> ี่เช็ดวันคาเล่นขาลูกทีอยู่หนองพาขุดลังมาชูที่ันอผายตั้งตรงเมื่อวันสิงอาชี็ขับเยอะอยู่อดีชื่อมีคุ่ของเขายำเลยครับหึอป้อนน้ำเล้าน้ำเชื่อมน้งเมียกน้งเมียกหลับผาป้อนป้อาเลย พี่น้องเขาไดี๋ยวยินกันเฮ็ดสังหรณ์เขาจะได้เป็นจุ่มอ่ำหูมหังอ่ำมีเหมาอะไรไป้ายวนในดางการเมืองในดางการใต่ในการชื่อจักกว่าหาหลักการหลักยืนเยอะกระลาว่าหุบไหลซิมไหลเมียหนึ่งเมียหมากลูกซอง ยากะหมักปอมกุยกะอันโคเขียวมาลู่ซุ้มป็นมีอ้อจ่าตายกว่าที่นั้นในี่เขาก็อนน่องนี้อันนี้เขาข่าบ่มจะว่าใครหันปอตวินากันก็เป็นนาตกากุยกะมาโอวันให้แอัดหีโคเขียวในมันตื่นหา่ามันหลึกหา้าว่าห้องเอาบนสิเรมายืออย้อใจตีลายหมึกมาอ่ำเปี๊ยมอโปอกับกูก็เลยหันกาพ่นมาเป็นสิ่งนั้น bí đỏ đắng lại tí này có lý chép trái về lai hiếp khóc Ai cuốn lương khuyên hiếp chuốn Mưa nặng, màng tha cháu càng xử lát năn Đẹp đô lì, lại ai, คำเอาก็ตรได้ยินนาตาบนไก่ตุงมาตราจอปันเอากันได้กว่านพาพยาหังเหตูเห็นอันโมรักความย่อยลานลาบ้านศาสนาตนญัติพระราชกุขึ้นเมื่อเนอ่ชุด,ดีขุนเมืองเงินเขือเจือนางเอาวนทุมทุมพอจักนั้นคำซ้ำใีสุมปาบ้านเมืองคนยามเหลียวกน,นืนึ้นเห็นจุนเอาตะตังหมนางนนเถินลุกลอยตอมีกองปยองลำ ศาสนาโตรึ่งเหลือนำไปท่าหกเจ็ดหาคุณก็เจ็ดเคสำหนักอันตั้งสิบอะไรก็หลอนตอนหนึ่งว่ายามเดียวกวนเรื่องขึ้นเฮ็ดจนเอาสตางโมในเถือนุกไอยโตมีก่ลองเปียงหลงปีดอ่านหลายถึงมากิงกับปนันมังกรท่าเจ้ากลางสือโฮไว ไอ้คนเรืงไอ้คนเมื่อเขาขึ้นเฮ็ดจนเอาสตางคโมสงใจห้ามมึงได้วันเมือนดหนคนวันคนมึงไล่ปายไล่กวนไล่พันไรยันอําการสิงกองสิงหมากจุ่มปองจู่ปองเจ่เนถื่อนดุรุยโตปั้นนั่นกองหลังกองเล็กกองใหญ่อยู่ดีนั่นหมดปีนอทั้งหลายยามพองไอ้คนจนเอาสตางคโมเนถื่อนดุรุยโตมีกองเพียงหลังเป็นปั้นยามเดียวดีลี ม,มีหมาออมีีปายว่นมีดังหูจเจอลายหมึกเหม่ลายเดืองจึงลายยาวันยาเมืองคมผู้เขียนเสียแนมาติกมายีอของเสียเอาเค็มติดเดเขาผู้อยู่ห้ามผู้ห้ามนั้นก็ป้ารวยกปาปันกิก้งหวานกิง้งเมืองหรือจึงหรือล,ลาย่ะปีนอหลไรป้ามาด้วยมากกอดิอยู่มานกอดิมอยู่มังกรท่าเจ้ากลางซื้อลักไว้กาปานไอกลนเดงขึ้นเฮ็ดจน กาปานไอคนลึงยาหวานเกาเมืองในถือลูกหลอยโตมีกองเปียงหลวงผูก็ก่าไดหันเขาจะได้ไมใจว่าเขายืมผู้เขียนันลูกยันกุงดีบิดมาก่ใชเขายืมขึ้นคนในเือนวนใน,เ,น,น,นเมืองเลยคือได้หนึ่งกันปอยืเปย์เยาหม่องโกเขียววันให้เดียวเมืองใต้ปั่นไพ่มันดีเอาหาดีปกต่างกันขอห้ามนั้นก็มาเดียวกันดูมันอูเั็นหา้า อันนั้นก็เลื่อนสุดมากปเดีเอามันสิได้ฮิดหนึ่งรองหนึ่งสวมา้าสองมันบ้วนอนะไน่กอูมันในอ,อกอๆอกมันปีดอกานังไหล,หลเออกวนเรื่องคืนฮ็ดสวนเอาสสตางโมงในถือนลุบลอยโตมีกองเปพยงหลงย่ามเดียวได้เปลี่ยนกว่าเช่นนั้นอันเฮาขาดลองเทมานเนี่ยเขามาการยื้ อ่าเอี่ยเดียวเลยเชี่ใบมือใครลาซิงันนั้นจะเชี่ยหัวยืดเขาการนในวิดีโอนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อหนังป้ายค้อตับของสามเชี่กป้ายข้อนี่เป็นเดียเอาไเอาก็ไเพราะเก่าเป็นเปี่ยนก่อในนีอยู่เหมือนกันโคเขียวทั้งกว่าเก็บเกีบหอมตอมสูตรสี่าหป่อวิดีโอต่างว่าไลฟ์เฟซบุ๊กยูทูปที่ไหนังฮือตีเป็นป้ายติจิตวิทยาไทยวัน ใหมันตื่นปลายใจกันพี่นอ้องอะไรเออก่อนหน้านี้นเขาก็เฮ็ดเอาไว้เสียนไปอะไรอุบก้นอ้นดีอันบินโลดเคิง,งสองกันนั่นก่อนใจของโคไลฮะโหลดเคองนั่นบินของเพลาปีนของก้นอันกว่าซื่อบูเสื้อวู้โว,ว,ว,ว่ไหกวยกาววู้ชั่อะไรอยู่ดีขึ้นเอาโลดเคองสังเกตได้ม,มากกึดไว เย่าก็ดีกว่าหากลางบูมัดวูว,วูในเงินปล่อยไว้ฮะเออสิงกองซ้ำเดีบโคเขียวสม,มาก,กานยื้อเย่าก็อเอารถเครื่องขาสองก่อบาเทียงอันนั้นลดเครื่องก้นเมืองครับจะรถเครื่องก้นสึกปีดอกหกปันเทียทั้งหลายเออบอกต้องต้อยบ้านให้ซ้ำเอาป่าเสียช้างตรังหันในวิดีโอนั่นว่าเป็นของของเสียเอาคินจิตได้ออ้ออก,ออกโคเขียววันให้เนี่ยมันมีกันไหนกุย้ย มันมีหางนำดีอาำไหมอ่ำคืออำนาจม,มาได้พวกเขาเอาเกลยบอะไรเขียบตินซิคลายห้าซอกตินซิโคลายห้าชายเอียวห้าขุนปอดขุนยอดห้าเต็โปรวิดีโอนั่นก็เด็กต่างมือบันสู้ถุงลมพงหารเขาฮาเลคูไก่กดีวันให้ห้าวันตั้งนานนั่นมันก็มเนี่ยยี่สังกว่าปีนกว่าอะไร หลากความจันลึงเตี่ยมนิสิอําใจเวกาไล่เมืองมาเสิเลอันเขาเชิดโตคนเมืองหันปีดอดอะไรอันเขามาเจียบคอคนมืงงองีกุงยืนนั่นวันเมื่อใดก็ตื่อยไว้ในใจปีดอเขาเอาไปอยู่เมืองแล้วตี่ล้วอย่างปลืมลองเมือมาเลยลองผูุกไข่ของจุมาไหนเขาเพียวเขามาเน่ยอันเอาจะรังอะไรก็มีอัน ําไรสลางก่อนน้ำลูกเตียวหมูเจน้ำคำบาลังจอกเมสีโปเมึงถึงน้ำหลังเจอกวางโตลอกจอกซื้อให้ขอดมาดังไรค่ะก่อนไรปีน้องปันหาต่างๆจุ่มได้เป็นจุม่มจนลงอันหญ้าวานหญ้ามึงไอ้คนเรื่องขึ้นเฮ็ดสวนเอาสตางโมในถึงลูกไอยโตมีกองเปียงหลงอ่ำพึงอ่ำน้นเนี่ยไอ้นี่กองเปียงหลงเนี่ย ดีลู่เลี้ยวกุ่นปังป้าหมังกะท่าเจ้าก้างสือว่าปีดออะไมอันนี้ก็เขาก็จะทัดสางเียกหนึ่งนี้กันก่อปิดอันเท้าหันเขาเฮีดยนนั่นมันเป็นเรื่องนเขามาการยื้อของเสียว็คือได้หิมกิวนองพา้าดีตัวกระน้นองแผงวันจริงเขามายื้อได้แต่เขายังได้ของเสียว็คือได้ไปยือ้อเขา เขาลูกดีวางให้สีมาปจานในเฮ็ดหือเลวกว่ายื้อเขาเขากว่าลำเขาหงเอาอู่เขาเจอเส้นดาสายต่างกัสิมังเนี่ยเตียมมึงได้ป้อนผ่องบอกว่ามึงได้ปจานสมบัตเขากว่ายื้เขาเที่ยงรู้ก่อนเทียงไปมึงลาบอะเฮี้ยงเลยเขามีหมอโอลหรขาเขาได้แน่ลยผ้าเวียงซับตัวเลยผ้าได้แเลต้องมีแค่ไนพอผ่าออกมาก็บินหมาโอมันปีนอ่อนละหลายที่บินกว่าที่นั้นเอาไว้ เออลองในก็ราราเล่สับเลียง,งลอง,ลงพงหารอาลุงหา้าแต่นลิ้งหเมืไรขออนจจะมีมอโมอนั่นก็ลงเหมือนกันอะไรลูกซองหา้าเมียเขาแอบสิบพกห้ายกกับรถเครื่อง 1, 2, อนหนึ่งสองลำห้าไปรถเครื่องเนี่ยจะัอเป็นมาแอบซพกนึงใครใจก็จะป้อมใครใจก็เขาเฮ็ดเรานั่นนะอีสั่งหละเดีมเฮ็ดไรกูวันนี้ว่าเสียไม่เหมือนซืโคเขียวเสียว่าปอวีดีโอซิมไรเอาไเนีนก่นก็ไลนะเฮ็ดไร biến đỏ oh đang lại Ở đây có ba trung tắc pí đỏ hậu đi sẵn đi từ dưới ý sẵn Anh luôn online Facebook mưu qua này Đang thông bản chính đỏ Anh đây có xa này và lòng là sức bán tích Để xin đây nâng Bên khóng quân mương các bạn มองสองตัตวให้วันให้ขี่ก้าลูกดางมือหนองสิเลมาละลายขาดสองสามล้ำมือว่าก้นมือหันดีดีด่างมาถ้าอํานันก็ก้าเลยนี่มาตต,ต่างเอาทลูกิีอ่ะคนณบาดค้นเจียบเลยคน้นตายมือผังํางวันให้ฮมือยาหา้าเจียงหรือเล,ล่ไรล่ะหมอยาทีวันให้วันมือได้เขาก็รัดว่า ซุ่ค้อเขียวกว่าติ๊กของเสียวคิมทีนได้เสด็จมาเจ็บด,ด,ดัดงน้ำเดดังหลายอานจะว่าหมอยาวันให้ดันเปลียนใจซึ่้อเขียววันให้ดังสิงปีน้กจากคือเมือแสนรอยมอยานันปลิยาคนนำวัตถุข่านำํำขันใจน้ำเยอะกว่าย,งยางลาว่าน้ำเงือสูงแน่เจ้ซืขานกว่าโลก,กว่าติก๊กอัน,น,น,นปปาาเป็นซิกไตนหนกกันซ้าไปว่าห้าว่าห้องเอาบนมายืนเทียงรู้ก,ก่า ปอมาลาเต้เป็นเจ้าเป็นขูเนอร์ก็นน,กน่รก็แะ่รน้นนนำมันปียาหรือสินะ่มีชั้นเท่อย่าในลุงฟ้าเออในก็ตรองดับปีนอเขาขาอะไรคู่จอมกูเจ้กูลองเอาไว้มาหนึ่งสินาการแห่งสองสามลำมือว่าไงห้ทีบ้านลูหา้ามายังมื่อหา้าก็ว่ากันเทียงกันนึ่งกัมในีีกุุงยย้อ กวนบานไปปอกขึ้นขเ้น๋นไหว้สีหมองตัว้อยวันให้เขาเอาผ้าเวียงเสด็จเตียบคอคนเมืองสามก็ปักดอกลักไว้ที่หนาบ้าพหัดมือเถาเนี่ยพลย์หัดละก็มือเรากำลัเดียบเที่ยงวินาอะไรผู้มาแดนเันบินโบวินควายนไก่บินเป็ดบินหมูอันคนเมืองเลี้ยงหรูอย่าก็ลุมลาด้วยฉิงไว้ยามเดียวได้ จุ่มมองโลกเขียววานให้เขามาหายเสกอันมีกามีเหมือนหนังมากไทยฮาปีดออะไรอ่เลืออิชางใ,ในวันนาซีมันจุ่มโคเขียววานให้เขาเฮ็ดยามเดียวเนี่ยปอกวนเขื่อนปซ้ำทุบเปดกาซอ ยาก็ทุกยาวของปีดน้หรือผู้รีว่าห้ามกว่าวันเลยว,วันนั้นซึ่งนั้นเอาไว้กวนได้ได้ปีนกว่าซึ่งนั้นยาวเลยตีกุ้งยืดทุงวันจริงปีดน้าทาไหร่ก็นเลนยเนื้อเชียนตั้งกาอันอยู่ทั้งวันสี่ห้าหมุมงเซียมห้าปอเดี๋ยวดังหรือลงมาเหมือนหนังตั้งปัางพุ่นห้าโหตีห้าวันใหม่บอกสามห้า เทียงหลายหลายดีทช่นหนไอเขีวเขาเก็ปั่นปีปั่นปีเหลียวผมลมปั้นตะโบซิกมันด่างกาแน่ผจะว่าซิกมนันผมแจเสียนด่างกามึงหนองไร่ขามึงสู่เจาเสียนด่างกันนะป้อมันหลูเอียนหลูเลียนหลูกว่าลงมาจื้อในซิกโคเขียวก็เอาผมลมตัวถึงลุมลาตีไน,น่นปีนอกะ วยการหมอนรองตัวไว้วันให้จูมันผิวมวยเจ้าคือมึงสลอยจริงได้อันเขาไม่ใจนั่นเขาสม,มัยใจสิโคไลโคไลนี่อย่าให้คามตั้งกาอย่าให้คามาอย่าให้ไหรเจาอย่าให้ไรยืดป้อหันก็เฮายือ้อมังก็มียวโคเขียวเนี่ยใหนะ้เลยเขาลาะจิ้นเซียนตั้งกายปอจู่ยาเจาะไรปอโคไลเจาะไรเฮ็ดสังเลี้ยนนั้นโคเขียวเขายี่ไร ใ้งูโผล่ลำห้าเยอาก็ดับหนองเมืองลายขาปีดอดรางหลายเพราะว่าเจ้าเสียนต่างกาเมืองหนองลายขาซืได้แต่ดีโตต่างยาเมากำกว่าขายโคเขียวบริได้ป้องจู้เขาได้ผีกันก้อนนั้นมันอำนวยเฮ็ดอีสังโคเขียวเขาบ็ิหรุปันก็อนนั้นแหละพออะไรนำตอนพอนี่ตีไหนได้ เฮ็ดแางลิกหูริกตาสิเรปันกันเอาไว้อ่านเมืองไทยเฮาว่าผลประโยชน์อ่าเข้าเพอออกเพอร์ปีดอัดลังหลายเงินเงินดองดองคำคำยามลำยามตเกันสีตากวกะพยายามปอใกล้ปอเฮ็ดเอาินสิไเ้กว่าหลูกกว่าด้านดีว่าโดซึ่งมันคู่เขียวก็อยู่ไ่อยู่รอดเมื่อน่าเข้าข่าเขียนตี้เขียนว่าติดดอต้ายตายเตี้ย ศีนก,กาเมืองหนองไลคาตึ้นอ่ำปันสิคลายมาเยากันใหนน้เขาได้ติดต่อตายตายต่อเที่ยงก็ลีเยะามือเขามาหาตีมันนั่นก็เอาลงลินมึงกว่าเฮอเป็นพ่อลีดาป่าไม่ถึงคือเจ้นั่นลีห้าอีดีเสียนปลหลา,านความหนึ่งเนี่ยเขาเป็น,ดอออนได้สีตาอ้ออเขามันจะได้เย่ะจุมวันให้ให ปีนอ้าวจ้าคือมึงสันไหวอันใดก็มาตรงตักเอฟซีผู้บันยงเอาไว้ว่าจุ่งโคเขียววานให้มือหนยปีนไว้ย่อก็ปีนกว่าไรหน่อยยกเรื่องนี้กันอันยืดกันมือว่าห้าอันเขาเรียนหรือเสียนต่างก้าห้าอันเอาหง่นลมตัวมือนตะบโดศึกมานฮาย่อก็อันยากผิวป้อทุกกับโซเสลลักเอาคู่ของคนเมืองวันหนึ่งย่อวันหนึ่งเจ้าไหนหรือ แนี่นนปีนอ่ลังหลสืบเชได้ฮาขา,าว,วัมา้วยเจาา้าตาน้าร้นอันปันเฮียงเข้ามาด้านหลังดลายมือว่านีเมือว่านี่ดิเรกาปิ้นกี่ดีหกพัน 6, บาบกําเยลปีนอ่อนปันเฮียงดังหลอันนี้น้ำใจใจเฮียงการในยยานมึงเจอสู่เขาเคฮา,วากว่ามึงเขีย่ย เมืองไทยเจ้าได้ก็มีเสียงหมายรายจีเอาไว้ก้อนที่หนึ่งจ่ายอินตาค่าเวงรายค่าหนึ่งร้อยบาทก้อนที่สองจ่ายเหลืองคำวานหูมีรายค่าหนึ่งพันบาทก้อนที่สามจ่ายองเจียวคุนคันหนึ่งพันบาทก้อนที่สี่จ่ายพิทเมืองปอนห้าร้อยบาท กอที่หาใจคำเรียงเมืองยอลาเสียวจูข้าวมือขีสามปั 6, กเยี่กอที่หกใจอนางจ้าพับเพชรเอื้องน้องเลี้ยงวิงลายค่ห้าร้อยบาทใจกรเมืองกึ๋งสี่ร้อยบาทการข่าวหนึ่งร้อยบาทนางองกีเมืองออก่อตรง,วงเวงจอกเม ห้าร้อยบาทเงินไทยอยู่ดีรายกาันด้ลอาจรังเสด้ฮหุกจู่กันเป็นเงินอยู่ดีหกพันสี่ร้อยบาทปีนองอปุปนิยังเท่าไหร่อันนี้ก็ยุยงออกับเหมืนปีนองเข้าค่ายู่มยาว่าเดีมีมาเงินขียาวก็กเงินหมักเงินไทยปีนองได้เขาอัละักจืดจัดวันเมืองเลยอันใครจวย ใเทียมตแต่ได้ซื้อโดนเจอใเตมีมาเทียงอยู่กยในคาดังสีหวันเสยีนยนไปเลยจ้าเมยายได้หันมาเข้าคาพี่น้องหลูอจอยกันก็เลยก็หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเลกวนนางนำจอยกันกวนนางนำเปลี่ยนเจ้าของกวนนางนำลูกเมืองใดสิได้มาให้เฮาหาวุ่นจึ่งนั้นเอาไ้ เมืองไต้กูก็มีปุญพรการไต้กูก็หลุดอยกันอามใจกันก็แล้วก็นหนึ่งอุ so ้ยตรงตักยุยองเอาขุนปีน <on> ้องเข้าคาดีบันเที <on> ่ยงเข้ามาโดนกาขันใจเลยอซื <ối> ้อมาเอาเป็นส <on> ิจราเงินไรต่างแล้วปีน้องเขาอยากไห่จะเสียนไปเมืองเด้เอาเดตยอดปันจูปันกูวันซื้อมาจะหงือเมื่อมอบหนร้อยจะเหงือให้กูก่อ การที่ไหนดูเตียดโตหรูเตียดเล้กงก็เลยอําปองใจก็เลยใครหูลองที่ไหนจะลางหา้าโดนหา้าพอถึงมาวันนั้นกองมือจอมเสียนปลายหดอยจังมือใหญ่ยังไรเถียงดูก่อนอันี้ก็ตรงดักพีน้องเขาขายุยงเอาของมือใหญ่น้ำปุ่นดาดนั่นแหละมือสุข